พูดประมาณว่ามีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อนคนก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนถึงไม่คบทั้งๆที่เราทำงานกิจกรรมเพื่อไปช่วยมหาลัยเพื่อนก็เหมือนประมาณว่าหนูติดแฟนแล้วก็ไปบอกอาจารย์ในสาขาว่าแบบเพื่อนติดแฟนไม่ยอมมาเรียนทั้งที่หนูก็นั่งหัวโดยตรงนั้น
แพทอ้อมพร้อมเคลียร์
คือเมื่อ2 ปีที่แล้วอะค่ะหนูเข้ามหาลัยปีหนึ่งก็เป็นปีที่ปกติแต่พอปีสองมาจะมีรุ่นพี่ที่เขามาทาบทามเราไปเป็นเด็กกิจกรรม
จ้ะ อืม
และทีนี้เพื่อนในสาขาเราที่เดิมมี15คนนะคะตอนนั้นก็เรียนด้วยกันเราก็บอกเพื่อนว่าเออเนี่ยมีรุ่นพี่มาทาบทามเราไปทำกิจกรรมนะเพื่อนก็อ๋อเหรอโอเคโอเคแล้วบอกตอนนั้นหนูก็มีแฟนแต่ว่าไม่ได้แบบไปกินข้าวกับแฟนก็จะกินข้าวกับเพื่อนในกลุ่มแล้วทีนี้ก็เหมือนว่าเพื่อนก็เริ่มแบบไม่คุยกับเราเริ่มมีอะไรก็เหมือนมีกำแพงกั้นกับเรา มันพีคสุดๆก็คือตอนที่หนูทำงานกลุ่มแล้วเพื่อนบอกว่าเนี่ยแกรวบรวมข้อมูลนะเดี๋ยวเราเป็นคนเอาข้อมูลส่งให้แกเราก็ทำไปก่อนกำหนดเวลาเราส่งให้เพื่อนดูเพื่อนก็โอเคโอเคพอถึงเวลาจริงอยู่ๆมันมีแค่จุดเดียวที่ไม่เกี่ยวกับงานนะคะแล้วเพื่อนก็ด่าเราแบบต่อหน้าสาขาอื่นแล้วต่อหน้าเพื่อนทุกคนแล้วเราแบบพ่อแม่เราไม่เคยด่าเราขนาดนี้แล้วทำไมต้องมาด่าเราขนาดนี้ด้วยเราร้องไห้แล้วเพื่อนในสาขาเราไม่มีใครสนใจเลยอะก็มีแต่คนแบบหัวเราะก็บอกว่าเราทำตัวเองทั้งๆที่เราก็ทำงานดีนะแต่ทำไมต้องมาว่าเราแรงวันนั้นมันก็เลยกลายเป็นแบบจุดเปลี่ยนตรงที่เพื่อนทำไมทำนิสัยไม่ดีใส่เราบ่อยจังก็เริ่มกีดกันเราออกจากกลุ่มกีดกันเราออกจากสาขาแล้วก็เริ่มมีโพสต์ด้าน
อืม
Facebook ว่าเรา
เขาโพสต์ว่าอะไรคะทำไมถึงได้รู้ว่าเป็นเรา
เขาก็พูดประมาณว่ามีแฟนแล้วก็ลืมเพื่อนคนก็เป็นแบบนี้แหละเพื่อนถึงไม่คบทั้งๆที่เราทำงานกิจกรรมเพื่อไปช่วยมหาลัยเราคือตอนนั้นเราก็เป็นเฮดหลักหลายๆด้านเพื่อนก็เหมือนประมาณว่าหนูติดแฟนแล้วก็ไปบอกอาจารย์ในสาขาว่าแบบเพื่อนติดแฟนไม่ยอมมาเรียนทั้งที่หนูก็นั่งหัวโดยตรงนั้น
ที่หนูย้ายออกมาไปอยู่ด้วยเนี่ยไม่ได้ไปอยู่กับแฟนใช่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะอยู่กับเพื่อนผู้หญิงที่อยู่คนละคณะกัน
อ่า แล้วพี่ถามนิดนึงได้ไหมคะว่าน้องทำกิจกรรมอะไรแล้วที่น้องบอกเป็น
ได้
head เนี่ยเป็น head อะไรบอกได้ป่ะเอ่ย
เป็นเหมือนคนจัดงานกิจกรรมประกวดดาวเดือนแล้วทีนี้หนูเริ่มรู้สึกตัวว่าหนูเริ่มนอนไม่หลับอยู่ดีๆก็ร้องไห้อารมณ์ก็เริ่มแบบเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงจนเพื่อนมัธยมไม่ได้ติดต่อกันมา2 ปีโทรมาว่าแบบพรุ่งนี้ไปตามดาราเป็นเพื่อนเราไหมเราก็บอกเออโอเคแล้วหนูก็เลยร้องไห้เราก็บอกว่าเนี่ยโดนเพื่อนทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วทีนี้เพื่อนมัธยมเขาบอกว่าทำไมมันถึงทำมึงแบบนี้กูอุตส่าห์ทนุถนอมมึงตั้งแต่ม.2 จนถึงม.6 ทำไมมึงปล่อยให้คนอื่นเขาว่ามึงแบบนี้พอหนูไปเจอเพื่อนแล้วเพื่อนก็สังเกตว่าหนูอ่ะเหมือนซึมเพราะว่าหนูเป็นคนร่าเริงมากแล้วทีนี้เพื่อนก็เลยถามว่าไปหาหมอไหม แล้วหนูก็เกือบที่จะแบบเป็นโรคซึมเศร้าแต่ว่ายังดีเหมือนเรารู้ตัวทันว่าเราจะเป็นหนูก็ไม่กล้าบอกแม่หนูใช้เงินเก็บหนูเพื่อจะไปหาหมอเพราะว่าแม่เลี้ยงหนูคนเดียวมาโดยตลอดหนูก็ไม่อยากเอาตรงเนี้ยไปทำให้แม่ลำบากใจกลายเป็นปมที่ว่าเวลาหนูไปนำเสนอที่มอใหม่หนูก็ยังกลัวการที่โดนหัวเราะเยาะหน้าชั้นเรียนแบบที่มอเก่าทั้งๆที่หนูก็ไม่ได้พูดผิดอะไรแต่เพื่อนก็ขำแบบมันก็เลยกลายเป็นปมที่ว่าทำให้เราไม่กล้าที่จะแบบแสดงออก
น้องพลอยพี่ถามเพิ่มเติมนิดนึงได้ไหมคะว่า
ได้ค่ะ
ช่วงที่ทุกอย่างเปลี่ยนไปเนี่ยคือหนูเป็นคนเดียวที่ไปทำกิจกรรมนอกสาขาแล้วหนูเป็นคนเดียวที่มีแฟนไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
ที่พี่แพทถามเนี่ยเดี๋ยวพี่แพทกำลังหมายถึงว่าสิ่งที่เพื่อนเขาคิดมันมีส่วนแต่ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ดีนะคะน้องพลอย
อืม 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 ใช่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 
เราไม่ได้พูดว่าน้องพลอยนิสัยไม่ดีแต่กำลังพูดว่าเมื่อมีพฤติกรรมเราเปลี่ยนสังคมนิดนึงเวลาที่เราให้เพื่อนน้อยลง
อืม อืม
เรามีแฟนด้วยสำหรับเพื่อนเนี่ยคือเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปคือมันเหมือนกับว่าเราเติบโตมาด้วยกันพร้อมๆกันเข้าปีหนึ่งมาด้วยกันทำกิจกรรมทุกอย่างเหมือนเหมือนกันนะคะมันจะมีการเติบโตที่คล้ายๆกันพอมีใครคนใดคนหนึ่งที่ไปเติบโตแบบอื่นซึ่งอาจจะดีกับหนูก็ได้นะแต่มันเป็นจุดที่ทำให้หนูไม่เหมือนเพื่อน
อ่ะ มัน ถ้ายิ่งหนูบอกหนูเป็นเฮดด้วยมันก็จะหนักใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเหมือนคนที่เคยชวนไปไหนแล้วไปด้วยกันมาตลอดอยู่ๆก็ไม่ไปเดี๋ยวจะไปกับแฟนเดี๋ยวไปทำงานแต่เขาไม่ได้พูดเจาะจงมาว่าเธอเป็นคนไม่ว่างนะแต่ดันพูดว่าเธอเปลี่ยนไปเราอาจจะได้ยินแต่สิ่งนี้หรือเปล่าพี่อ้อมรู้สึกว่าหนูเสียงสั่นเนาะ
อืม อืม อืม
สิ่งที่หนูรู้สึกอะคืออะไรอยู่ตอนนี้
ตอนเนี้ยคำพูดที่เขาพูดแต่ละคำมันก็ยังวนเวียนมันยังทำให้หนูรู้สึกแบบตอนที่แบบเราช่วยเขาทุกอย่างติวอะไรหนูก็ยังติวให้เขาปกติแต่พอเวลาแบบเขามาพูดให้คนอื่นฟังนอกสาขาพูดถึงแต่เราในด้านที่ไม่ดีกระทบจิตใจหนูถึงทุกวันนี้พอหนูย้ายไปอยู่มอใหม่พอหนูจะมีเพื่อนหนูก็เริ่มแบบมีกำแพงว่าแบบไม่กล้าที่จะไปเป็นเพื่อนกับใครมากก็ส่วนใหญ่ก็คุยได้แค่เรื่องเรียนแล้วก็พอเวลาเรื่องส่วนตัวก็คือแบบเราก็ไม่กล้าให้เขามายุ่งกับเราเหมือนเดิมอีก
พี่โคตรเข้าใจพลอยเลยนะตอนพี่โดนพี่หนักๆเลยอะพี่อายุ18อยู่ปี3โดนตั้งแต่อายุ14โรงเรียนก็แบบหนึ่งเขาชวนไปไหนอะนี่ก็ไม่ไป
ค่ะ
อืม
เพราะว่าเขาชวนไปกินเหล้าเราไม่ไปเพราะแม่เราไม่ให้ไปเราผิดอะไร
อืม
แต่มันเข้ากับเพื่อนไม่ได้
หนูกินเหล้าไม่ได้
พลอยรู้ไหมสิ่งที่เกิดขึ้นโดนเหมือนพลอยเลยอะก็คือนิสัยไม่ดีเพียงเพราะว่าเราทำแบบเดียวกับเขาไม่ได้พลอยย้ายแล้วปัญหาจริงๆในใจมันหายไหม
ค่ะ ไม่หาย
เพราะว่าถ้าพลอยต้องย้ายอีกที่หนึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็สามารถถูกได้ยินอีกถูกปะ
ใช่ค่ะ
การที่ออกมาจากสังคมที่ไม่ดีใช่มันเป็นวิธีแก้หนึ่งที่ถูกแต่เราจะเลือกเปลี่ยนสังคมไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ได้เพราะสังคมที่สำคัญที่สุดคือในใจเราแต่เรื่องที่มันจะเข้าหูอะเราปฏิเสธไม่ได้เลยพลอยว่ามันจะมาวันไหน เมื่อไหร่คนมันพูดอ่ะมันพูดไปแล้วมันจะพูดกี่โมงกี่ปีวันไหนแต่พอมันเป็นเรื่องที่เราไม่อยากฟังอ่ะมันเจ็บเสมอค่ะมันต้องจัดการที่ตัวเองไม่ต้องไปสนเพื่อน
จริงๆแพทก็เคยมีโดนแต่บังเอิญหนูก็เป็นเด็กที่ถ้าเพื่อนเขารู้สึกว่าเราแปลกแยกอะกลายเป็นว่าแพทอะก็ไปสนิทหรือว่าไปสบายใจกับเพื่อนที่เขาเข้าใจแทนอะเช่นเพื่อนที่เราไปเจอนอกโรงเรียนหรืออย่างกรณีของพลอยแพทรู้สึกว่าแพทเชื่อว่าพลอยน่าจะมีเพื่อนตรงอื่นที่เข้าใจได้เราเข้าใจที่เขาไม่เข้าใจอะพลอยมันโตไม่เท่ากันอะพลอยคือเราต้องเข้าใจว่าเขาอยู่ในสังคมตรงนั้นเขาจะมีแบบนั้นและเราแตกต่างจริงๆแต่เราก็มีที่ของเราเหมือนกันพลอย
แต่ไม่มีใครผิดนะคะ
เออ
ไม่มีใครผิดเลย
แม่เคยบอกว่าไม่ต้องไปโกรธเขาหรอกอย่างน้อยเขาก็ทำให้เรารู้ว่าตรงนั้นไม่เหมาะกับเราเราอาจจะมีตรงอื่นที่เหมาะกับเรามากกว่ามันเลยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องออกมาจากเขาเราต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำถ้าไม่มีเขาเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าตรงไหนเหมาะกับเรา
พลอยอยากจะบอกอะไรกับคนที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับพลอย
คนเหล่านั้นคือคนที่แบบไม่ได้หวังดีกับเรา เราลองมองคนรอบๆตัวเราอาจจะมองไม่เห็นเขาแต่บางทีเขาอาจจะยืนอยู่ข้างๆเราบางทีหันไปเขาอาจจะแบบกอดเราอยู่ก็ได้
น้องพลอยได้ยินสิ่งที่ตัวเองพูดชัดไหม
ค่ะ
ชัดเนาะบางครั้งเราก็ต้องเรียนรู้บางอย่างแล้วเราก็จะเข้าใจและได้ยินสิ่งที่ตัวเองกำลังพูดอยู่อ้อมเชื่อว่าน้องพลอยก็มีคนเหล่านี้เพราะว่าถ้าน้องพลอยไม่มีน้องพลอยคงพูดออกมาไม่ให้พวกพี่ฟังไม่ได้อย่าลืมไปขอบคุณคนเหล่านั้นแล้วก็ทำตัวเป็นคนเหล่านั้นให้กับคนอื่นๆส่งต่อแบบนี้ไปนะคะพลอย
อืม อืม
PatxAomพร้อมเคลียร์